ใส่อารมณ์แล้วใส่อารมณ์
มันไม่เล่นด้วยเลย สวัสดีค่ะทุกคนแม่เกดนะคะ ตอนนี้นะคะนี่เลยน้องเกลลี่กับน้องดีไซน์นะคะกำลังจะไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันค่ะ แล้วแม่เกดมีตัวนี้เลยนี่ น้องบอง เดี๋ยวเราจะเอาน้องบองนะคะ ไปป่วนกองถ่ายค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดน้องบองนะแล้วก็จะเปิดเป็นเสียงพวกเราพูดนะคะ แล้วก็มีน้องบองเต้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยจะมีสมาธิหรือเปล่านะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อยู่นิ่งๆ
นี่นะคะพี่ใหม่พี่ใหม่พร้อมยัง
เดี๋ยวไปป่วนกัน
เออเดี๋ยวเราไปป่วนกันได้พี่ใหม่เราไปป่วนกัน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เด็กๆกำลังเริ่มที่จะถ่าย เอ็ม วี แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเปิด น้องบองป่วนนะคะ เพลงอะไรดี Happy Birthday to you ไหม
พร้อมนะ ไป
เยี่ยมมาก
ทำไมไม่เล่นด้วยเลย
<laughs>
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราจะถ่ายต่อแล้วก็จะเอาน้องบองไปป่วนกันนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเขาเปิดเพลงปุ๊บนะพี่ใหม่รีบเอาไปวางเลยนะวางตรงกลางเลยนะพี่ใหม่
ใช่
โอเคโอเคโอเค
น้องบองไง
<laughs> แม่กุ้งจะเริ่มแล้วพี่ใหม่ เขากำลังจริงจังกันมาทุกคน ใหม่ไปเลยใหม่ไปเลย <laughs>
ใส่อารมณ์แล้วใส่อารมณ์
จะจะน้องบองเต้นน้องบองเต้น น้องบองน้องบอง
เพลงที่ถ่ายใน เอ็ม วีกับเพลงน้องบองคนละเพลงเลยนะคะทุกคน
น้องบองน้องบอง โอ้โหน้องบองสวยมากน้องบองสวยมากตอนนี้นะคะเรากำลังกวนสมาธิพวกเขาสองคนนะคะและแล้วเขาก็ ตั้งสติอยู่กันถ่าย เอ็ม วี นะคะทุกคนเขาไม่สนใจน้องบองแล้วทุกคน เขาไม่สนใจน้องบองแล้ว ปล่อยน้องบองเต้นคนเดียว ดูเดือดมาก เอ็ม วี นี้นะคะที่ช่อง ดีไซน์ เรคคอร์ด นะคะทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ <laughs> อันนี้คือเพลงจบใช่ไหมเพลงจบอยากได้กับน้องบองนะทุกคนแต่ว่าน้องบองไปแล้วอุ้ย <laughs> เป็นท่านน้องบอง
อยู่ไปเต้นเฉยเลยงงนะคะทุกคน
<laughs>